สวัสดีฮะ มาสวัสดีกันดิ เนี่ยกินน้ำเดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีกันเร็วๆ เดี๋ยวเปิดให้ สวัสดีก่อน นู่นๆไปสวัสดีก่อน
สวัสดี
นี่สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาทำอาหารที่ คนเขาก็กินได้ใช่ปะเดี๋ยวก่อนหนึ่งเราใส่น้ำอันนี้ไปก่อน ในชามนะเราจะมีส่วนผสมคือ อันนี้ฟุตเมเนีย แล้วก็อันนี้ ฟุตเมเนียแล้วก็อะไรสักอย่างนี้แหละอันนี้ แล้วก็หมดแล้วแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ถ้วยชาม
แล้วอันนี้
ไปเกียวเราใส่น้ำมาปริมาณอย่าเยอะ
<laughs> แล้วอันนี้
เฮ้ยอยู่นี่ใส่น้ำแล้วเราก็ใส่เวลบี เราลดเอาสตรอเบอรี่กินได้ใส่ ปึ๊บเราสตรอเบอรี่นี่ เนี่ย
โอ้
เราทิ้งไว้ก่อน2 นาที อันนี้พักไว้2 นาที มาเดี๋ยวเรามาทำอันที่
เขาเห็นพี่บอสด้วย
เราเอามาทำอันนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จัดให้มันสวยงามเหมือนเฟรนช์ฟรายให้มาดูสิจะกินเปล่า จัดให้สวยงามเหมือนเฟรนช์ฟราย
อันนี้จะสาย
ไม่ใช่ เป็นเฟรนช์ฟราย
เฮ้ย
เอาฮะไป อาหารนี้กินได้ชัวร์เราไม่มี XO ใช่ไหม กินได้ไหมกินได้อยู่แล้วมาเราเรียนแค่นี้ฮะมีฟุตแมเนีย ฟุตแมเนียฉีกแบบนี้ ซื้อมาจากเซเว่นเลย เห็นปะ
ไหน
เนี่ยอร่อยแล้วฟุตแมเนีย แล้วเราพักกันก่อนเดี๋ยวไปเฮ้ยมันได้แล้วมั้ง2 นาทีแล้วอ่ะ อร่อยปะ
อะไร
ได้แล้ว2 นาทีแล้ว เราจิ้ม กด กินว่าทานสตอรี่
นะ
เนี่ย
นะ ไม่กิน
ทำไม อร่อยเหมือนสตรอเบอรี่ทั่วไปแล้ว
จริงอ่ะ
ลองกินไหมล่ะ จะลองกินไหม กินป่ะ
กินบะหมี่อะไร
เราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะฮะว่าใครจะได้กินอาหาร
หิวน้ำอ่ะ
โอ้ นี่ไปเอาน้ำเลย นะฮะ แค่นี้กูก็ตด
ทำอะไรให้คนอื่น
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นอีห่า นะเดี๋ยวเรานะฮะกติกาเราเหมือนเดิม คนที่เป่ายิงฉุบชนะ จะต้องได้กินใช่ไหม ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้กินแบบ
อันนี้อร่อยจริง
อร่อย
เขาไม่ได้ขายด้วยอันนั้นอะที่แกกินอะสีเขียวอะ
อร่อยใช่ปะกีวี
ใช่
นี่
อุ้ย
สวยนะ โอเคหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ มาปั่นจุบดีกว่าใครจะได้กินเอาแบบซัดโท มาให้เห็นกล้องให้เห็นกล้อง มาเอายิงฉุบ เอาใหม่สามเป้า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  ไปหนึ่ง ไปหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะกินนะนะกินนะ หนึ่งเสมอ สอง เสมอ อ้าวตายได้กิน
เออ
มาเรามาดูสีหน้าเร็วๆไม่กินทุกอย่าง
กินสีเขียวนะ
เอามันอร่อยจริงจะกินอะไรก่อน ก้อนเนาะเฮ้ยเอาให้เห็นกล้องดิ โอเคนั่นแหละพอซ้ายนั่นแหละ เห็นกล้อง <coughs> จานเราดูอร่อยมากเลย เฮ้ยลืมตั้งชื่อเลยฮะชื่อว่า Food Mania and Food Mania and Wendy and Wendy Mac Don ชื่ออาหาร อย่าพูดเลยนะจำไม่ได้แล้วเฮ้ย กินอะไรก่อน กินเขียวครับก่อน เอาเลยตับเลยตับเลย อยากกินบ้าง อร่อยไหม เป็นอย่างนี้นะ กินสตรอเบอรี่ แล้วต้องกินสตรอเบอรี่ตาม เร็วซ้าย จะได้จบคลิปเร็วๆ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ตามกับชีวิต อร่อยไหม เอาจริงๆอร่อยไหมอร่อย อยากเดิน เวอร์ แป๊บนึงนะพี่แม่ซื้อของที่พี่ทำนะ อ้วกจริงปะ อ้วกจริงปะเนี่ย เอาผีอ่ะ
เขาจะเลิกแล้ว
กินไปเลยไม่ยังกินได้ กินแนวน้องเลย ตายแล้วมันกินนี่อดเลยนะ อดไปดูนะพี่อุตส่าห์จะพาไปดูนะ อร่อยกินได้ อุตส่าห์ไม่เอาน้ำเป๊ปซี่ราดก็บุญแล้วดิฮะ กินที่พี่วะ มันจะอ้วกจริงอ้วกปลอม อย่า ผลไม้กรอบก็อร่อย เป็นฝ่ายก็อร่อย มันจะไม่ มันจะอร่อยกลางๆก็คือสตรอเบอรี่ใช่ป่ะสตรอเบอรี่จะอร่อยแบบกลางๆ งั้นเราเน้นเลยไอเนี้ยอร่อยกว่าไอเนี้ยลอง ไอเนี้ยสุดท้าย มันแบบเปรี้ยวๆไงไม่รู้นะ พี่กินแล้วพี่จะอ้วกอ่ะ อ้วกจริงอ้วกปลอม ไปแล้วนู้นอะ อ้วกไม่ได้อ้วกอะ ไปอ้วก ตรงคามแม่สาย ฮะ ฮะ แป๊บนึง กินปะ กินสีเขียวปะ
แป๊บ ไม่ต้องไม่ได้
ต้องปิดก่อนสีเขียวกินให้หมดสีเขียว กินนี่ด้วยนี่เป็นสตรอเบอรี่ ให้มันกินป่ะ กินหมดแล้วค่อยจบคลิป อร่อยไหมสีเขียว ไม่โดน มันจะอยู่ที่น้ำ เงียบมากเลยใช่ไหม อย่าลืมกดติดตามนะฮะจาก YouTube อย่าลืมกด Facebook นะฮะ Facebook ก็เดี๋ยวอยู่ตามหน้านี้เลย YouTube ก็อยู่ตามหน้า ต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ใจดีนั่นก็คือ มาลาโดสเต็ก มาลาโดสเต็กนะฮะ มาเค มากาโด มากาโดนะฮะต้องขอขอบคุณให้มากาโด แล้วก็ วิดบีนะฮะ แล้วก็ฟู้ดแลนด์นะฮะ ฟู้ดแมเนียไม่ใช่ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแมเนียนะฮะ ที่ให้เรากินของอิ่มท้อง เอาจริงที่กินมาอะไรอร่อยสุด กีวีอบกรอบนะฮะฟู้ดแมเนีย อันนี้อันแรกใช่ปะอันที่สองคือ อะไร เฟรนช์ฟรายนี่ อันที่สามคือสตรอเบอรี่อันที่สามคืออะไรสตรอเบอรี่อบแห้งนี่ แสดงว่าอันแรกอร่อยกว่า ก็อย่าลืมกด Facebook นะฮะก็ลงช้อน โอเคฮะเราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ใจดีเลยนะฮะแปะเอียนะจาก คุณ ยายแหววยายติ๋มนะที่มันเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้ซื้อของอันเนี้ยมากินและอิ่มท้อง และเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจะหมดไม่หมดก็ขึ้นอยู่กับน้องทรายนะฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวขี้เกียจทำนะเดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์มาฮะขอขอบคุณฮะ ขอบคุณดิ ว่าย เอาไว้มาพบใน EP หน้า EP ที่3 EP ที่3นะ แล้วยังไงคืบหน้าไงก็ต้อง ขอขอบคุณสปอนเซอร์จริงๆเนี่ยขอขอบคุณนะ
Wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, Wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.